สวัสดีค่ะ ชื่อตาลนะคะ ศุภมาศ ไพรวัลย์ค่ะ เป็นผู้จัดการหน่วยสุภชน 9B5A1 นะคะ จบการศึกษาอักษรศาสตร์จากมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ จริงๆแล้วคือทำมาหลายอาชีพอะค่ะ แต่ว่าเอาหลักๆเลยแล้วกัน ก็คือว่าตาลเป็นแอร์มาตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก 17 ปีได้แล้วค่ะ ตอนนี้เป็นแอร์มา 4 สายการบินแล้วนะคะ เริ่มจากเป็นพนักงานต้อนรับทั่วไป แล้วก็ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพนักงานต้อนรับนะคะ แล้วก็ย้ายสายการบินไปอยู่จากที่ base ไทยก็เป็นไป base ต่างประเทศนะคะ รู้สึกสนุกกับงานมากค่ะ เพราะว่าได้ท่องเที่ยวด้วยค่ะ แล้วก็เป็นงานที่เรารักค่ะ คือจริงๆแล้วแอร์เนี่ยค่ะเป็นงานที่รายได้ดีนะคะ แล้วก็ได้เที่ยวด้วยเนาะเป็นอาชีพในฝันของผู้หญิงหลายๆคนเลย แต่ว่าจุดเปลี่ยนคือว่าตาลเข้ามาทำงานในวงการประกัน แล้วก็ในส่วนหนึ่งคือมีช่วงที่สายการบินนะคะมัน down ลงมาคือเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นอาชีพที่ตามเศรษฐกิจเนาะพอท่องเที่ยวไม่ดีอะค่ะสายการบินก็เลยเบรกหลายๆอย่างละค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่อาจจะไม่ตอบโจทย์เรื่องความมั่นคงในด้านอาชีพและรายได้ของเราแล้ว แล้วก็มันมีเรื่องของอายุเข้ามาเป็นตัวแปรว่าเราสามารถจะทำได้ถึงอายุเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะแล้วพอได้มาทำงานในวงการประกันเนี่ยค่ะเราเลยรู้สึกว่าเราสามารถทำได้โดยที่เราเกษียณตัวเองเมื่อไหร่ก็ได้เรากำหนดได้แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจยิ่งเศรษฐกิจลงอะค่ะวงการประกันจะขึ้นตาลก็มีจุดตรงนั้นเลยที่ทำให้รู้สึกว่าจังหวะที่สายการบินเริ่มดาวเศรษฐกิจทั่วโลกเริ่มดาวอย่างเงี้ยค่ะเราควรจะจับงานที่มันถูกต้องถูกทางในเวลาที่เหมาะสมค่ะก็เลยตัดสินใจขึ้นมาเป็นผู้บริหารของกรุงไทยแอคซ่าค่ะ ตาลเริ่มเข้ามาที่กรุงไทยแอคซ่านะคะเพราะว่าเห็นคุณค่าของประกันชีวิตอย่างแท้จริงด้วยตัวเองเลยเพราะว่าคุณแม่เป็นมะเร็งแล้วก็คุณแม่เป็นคนที่ซื้อประกันเยอะมากเรามีความรู้สึกว่าตอนนั้นเราไม่เข้าใจว่าคุณแม่จะซื้อทำไมคุณแม่แค่ตอบว่าช่วยเขาเขามาขายก็ช่วยเขาซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความเป็นคนต่างจังหวัดพอคุณแม่ซื้อเราก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วแต่ความสบายใจของท่านแต่วันที่คุณแม่เป็นมะเร็งเนี่ยค่ะพอมาดูกรมธรรม์ที่คุณแม่ถืออยู่กลายเป็นว่าไม่มีกรมธรรม์สักฉบับเดียวที่ช่วยเรื่องการรักษาของคุณแม่ได้เลยกลายเป็นว่าคุณแม่ซื้อประกันชีวิตที่เป็นประกันชีวิตทั่วไปนะคะค่ารักษามะเร็งด้วยสิทธิ์ที่เป็นแม่ค้าค่ะขายของคุณแม่ตายเป็นแม่ค้าธรรมดาใช้สิทธิ์30 บาทกล้าพูดเลยใช้สิทธิ์30 บาทแต่ด้วยความที่เราเป็นลูกนะคะอาชีพที่เราพอจะทำเงินได้เนี่ยก็ support ให้คุณแม่รักษาทุกวิถีทางเพื่อให้คุณแม่หายนะคะแค่สิทธิ์30 บาทค่ะมันไม่ใช่ว่าจะรักษาได้ทุกโรคอย่างที่เราคิดกันนะคะซื้อยาเองทำนู่นทำนี่เองเกือบล้านนะคะจนกระทั่งคุณแม่เสียแล้วก็เล็งเห็นแล้วว่าตัวเราจะต้องไม่ลำบากให้คนข้างหลังเลยหาดูประกันสักตัวหนึ่งที่คิดว่าถ้าเราไม่สบายแบบคุณแม่เราอะค่ะเราจะไม่ต้องกังวลเรื่องค่ารักษาอีกต่อไป มาจบที่การหาทุกบริษัทเทียบทุกแผนนะคะ จนตามมาเจอของกรุงไทย AXA ด้วยแผน iHealthy ค่ะ แล้วก็จะทำให้คนทั้งบ้านเลยเป็นจุดเข้ามาสู่อาชีพตัวแทน เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบขอส่วนลดของคนอื่นนะคะ ทุกคนทำงานต้องมีรายได้ใช่ไหมคะ เราก็เลยพลิกผันตัวเองมาเป็นตัวแทนเอง เพื่อที่จะเอาในส่วนของค่าคอมมิชชั่นนะคะเข้ามาเป็นส่วนลดของตัวเองค่ะ ตาลเป็นตัวแทนได้มาประมาณเกือบ1 ปีนะคะ แล้วก็ขึ้นเป็นผู้บริหารตอนเดือนเมษาที่แล้วก็คือขึ้นผู้บริหารมา 1 ปีเต็มแล้วค่ะ แล้วตอนนี้ก็จะมีผู้บริหารใหม่ขึ้นมาอีก 1 หน่วยค่ะ มีตัวแทนประมาณ 16 คนค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะในสายงานเดียวกันสายงานสายการบิน หรือว่าสายงานใดก็ตามที่รู้สึกว่าอาชีพเรามั่นคงแล้ว เรามีงานประจำเรามีรายได้ที่มั่นคงแล้ว ทุกคนประสบปัญหาโควิดตาลว่าต้องได้รับผลกระทบไม่มากก็น้อยตาลเลยอยากจะชักชวนให้ลองเปิดใจกับอาชีพประกันนะคะ ว่าอาชีพตรงนี้ค่ะ อาจจะคิดว่าเป็นอาชีพที่ทำรายได้เพิ่มขึ้นมาเป็นรายได้เสริม หรือวันใดวันหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นแบบตาลที่รู้สึกว่าธุรกิจที่เราทำงานที่เราทำมันไม่สามารถทำรายได้ให้เรามั่นคงอะค่ะ อาชีพตรงนี้จะกลายเป็นรายได้ที่มั่นคงที่ support ตัวเอง support ครอบครัว ขึ้นมาเป็นรายได้หลักแทนรายได้เสริมก็ได้นะคะ ถ้าสนใจอยากจะทำงานร่วมงานกับตาลนะคะ มีทีมงาน support เต็มที่ดูแลเรื่องการ training แล้วก็อยู่กันแบบพี่น้องด้วยนะคะ ทีมงานที่นี่รักสนใจติดต่อตามนี้ได้เลยนะคะ